มื้อนี้ช่องหนูรงค์พาเบิ่งพาทำนะคะ สิพามาเบิ่งอาชีพหนึ่ง อาชีพหลักของคนแถวบ้านเฮานะคะ ของชาวนา ก็คือเฮ็ดนานี่แหละค่ะ เป็นอาชีพหลักของไทบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้จะเป็น พอดีว่าข้างทางมีคนดำนาอยู่ เฮาก็เลยแวะมาเบิ่ง นี่ เห็นเพิ่นกำลังดำนา เดี๋ยวเฮาสิพามาคุยมาสอบถามเพิ่นเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ คุณลุง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุง
สวัสดีครับ
สวัสดี คุณลุงชื่อหยังคะ แนะนำตัวเนี่ยค่ะ
คือกังวานครับ
คุณลุง เอาไข่นี่คือดำคะ เห็นข้างๆคือจังเป็นหน้าวานเบิด บัดไห้นี่คือได้ดำคะ
ให้นี่มันน้ำท่วม
น้ำท่วมก็เลยได้ดำบ่คะ เบิ่งค่ะนะเบิ่งคุณลุง คุณยายเพิ่นกะคือสิบ่อยู่ซื่อๆเนาะคุณยายเนาะ
คุณยายอันรู้คัก
คุณยายนั่นดูคัก
บ่ให้มาก็มา
เขาบ่ให้มาก็อยากมา อยากมาเบิ่งมาแยงนี่ล่ะเนาะ
เครื่องรถได้ก็ตามากเจ้าขึ้นรถคือกัน
<laughs> คักอีหลี อันนี้อันเขาอีหยังคะที่กำลังดำอยู่เขาหยัง
เขาเจ้า
เขาเจ้า ดำหลายอยู่บ่คะ
ยังบ่พอ10ไร่หรอก
<laughs> บริเวณนี้แม่นบ่คะที่จะดำนี่มีอยู่น้อยหนึงเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ดำหลาย
น้ำมันหลายหวานบ่เกิด
อ๋อค่ะ
ลงมามันก็ท่วมมันก็ตาย
ก็เลยได้ดำเอาเนาะค่ะเนาะ
ดำเอาแนวนี่ล่ะซุปีให้นี่
อ๋อ ไฮ่นี่ได้ดำซุปี
แต่งามกว่าหมู่
งามซุหมู่ คาดว่าเด้อค่ะ ปีนี้สิเอาจักกระสอบ
ให้หน่อยซ้ำยังขี้ไรคือปีนก็ได้4-5สอบอยู่ได้นี่
โอ้ ได้4-5สอบเลยบ่คะ
ดูถูกมันเลย
โอ้ ดูถูกบ่ได้เด้เนาะโอ้
งามจนล่ม
งามจนล่มเลยบ่คะ ใส่ปุ๋ยอีหยังคะ การดูแล
วี ยูเรีย
ยูเรียบ่ ใส่ปุ๋ยยูเรีย
ตากระต่าย
แม่นบ่คะ ก็ใส่ปุ๋ยยูเรีย ปุ๋ยหมัก บำรุงคือหมู่ทั่วไปนี่เนาะค่ะเนาะ
แม่น
ได้ไถบ่คะนี่คือดำเป็นตาดำง่ายแท้คะ
ไถไว้ตั้งแต่พร้อมหมู่บ้านหมู่มัน
ไถไว้ตั้งแต่พร้อมหมู่ แต่ด้วยความว่ามันมีน้ำเนาะ มันก็เลยล่มเนาะค่ะเนาะ
มันมีน้ำมันลมลงอีกก็บ่ได้รถ
ลงอีกก็บ่ได้
เขาติดลมบ่ทนดึงขึ้น
กะประมาณจักมัดคะนี่
ประมาณ 10 มัด 15 มัด
ประมาณ 10 มัด 15 มัด เห็นข้างๆ เขาเป็นนาหว่านเบิดเนาะค่ะเนาะ อันนี้ได้ดำเอาสู่ปี
แม่น
นี่ค่ะ มาเบิ่งข้างๆ เนาะค่ะเนาะ พื้นที่ ตัวนี้จิหว่าน กำลังเขียวงาม เดี๋ยวบัดตอนเพิ่นดำแล้ว เดี๋ยวเฮาสิถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ ดำก็ดำบ่ยาก มันลม แต่ไฮ่นี่เพิ่นว่าเพิ่นได้ดำเอาสู่ปีนั่นล่ะ แต่ก็งามอีหลีของเพิ่น
ไถไว้ตั้งแต่พร้อมม่วนหว่าน หว่านบ่เกิด
ถ้าจะหว่านมันก็บ่เกิดเนาะค่ะ เพราะว่าฝนตกมาน้ำมันก็เต็มเลยแม่นบ่คะ
แม่น มันได้เกิดมาล้อมมาแล้วไหนพอ 10 ต้น
อ๋อ เบิ่งคุณยายเพิ่นก็มานำ เขาว่าบ่ให้มานำเพิ่นก็มา เพิ่นบ่ได้มานาจักเทื่อ แต่มื้อนี้ท้องฟ้าก็เป็นใจเด้อค่ะ ระหว่างที่เฮา อันนี้ ฝนมันก็จิโปรยปรายแหน่จักหน่อย บ่มีแดดฮ้อน และแล้วนะคะ ก็มาถึงจุดสิแล้วแล้ว ใกล้สิแล้วแล้ว สองคนเพิ่น ยายก็สู้บ่ถอย ล้มคุบล้มคาบ แต่ก็บ่ยอมเซา <laughs> เมื่อยบ่ยาย บ่เมื่อยยายวะ ท่านพ่อขึ้นบ่เดี๋ยวนี้เหรอ ขึ้นมาทำแม่ ย่านกล้าบ่เบิดบ่ อย่าดำทีหลาย เอากันขึ้นมาแม่นั่น น้อยก็ว่าล่ม มา
สิบ่ไปอีกอยู่
ดำแล้วแล้ว แล้วกล้าที่เหลือเฮ็ดจั่งใดคะนี่
เหลือสิดำไฮ่ม่วนเหลืออันเนี่ย
อ้าว ยังมีอีกบ่คะ
นี่ไฮ่หนึ่งอยู่ข้างใน
ข้างในนี่ดำสามหรือว่าดำเบิดไฮ่แบบนี้
สาม
ดำสาม
เป็นยอมคือหม่องไว้กล้านี่พี่
อ๋อ หม่องใดมันห่างๆ สิเฮาก็ดำ
แม่น เสียหลายพื้นที่ จะได้ผลผลิตเพิ่ม ฮะ โอ้ ดำนี่ก็ยังเอามันอยู่
ก็ดำ ดำสามหม่องมันว่างเนาะค่ะเนาะ
สามหม่องมันว่างคือจังซี่
อ๋อ ดำแบบนี้
ไป ดำสามเฮาก็ดำเดินหน้า ก็จังบ่เหยียบเขา
อ๋อ มันจังบ่เหยียบเขา เขา อ๋อ เวลาดำสามนี่มันต้องดำเดินหน้าเนาะค่ะเนาะ
จังแนมเห็นต้นลำมัน
อ๋อ
ว่างๆ นิดๆ หน่อยๆ เฮาก็สามเดือนไป กะเฮามีอยู่
กะเฮามี เฮาก็เฮ็ดแนวนี้เอาเนาะ ค่ะ ก่อนจะจบคลิปนี้ก็สิถามคุณลุงค่ะว่า พื้นที่นาเฮานี่อยู่หม่องใดคะนี่
ที่นาอยู่บ้านโนนสว่าง
บ่ ทางออกไปโนนกะหลงเนาะค่ะเนาะ
แม่น ทางไปโนน
ห่วย ฝนกำลังโปรยปลายนะคะ บรรยากาศดีมากมาก สำหรับคนอยู่ไกลบ้านเนาะค่ะเนาะ ก็สิบ่ได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ แต่คันคนอยู่กับบ้านเฮาก็สิชินหูชินตานะคะ บรรยากาศดีมากเลย ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมนะคะ ขอบคุณคุณลุงนะคะที่ให้ความรู้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ